คำเตือน คลิปนี้มีเสียงที่ค่อนข้างดัง แนะนำอย่าเปิดเสียงสุด และก็แนะนำอย่าใส่หูฟัง คำเตือนแค่นี้แหละ อย่าลืมกดติดตามด้วย ต้นฉบับโดยเซอร์เปโร ไม่รู้ว่าอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะ แต่อย่าลืมไปติดตามเขาด้วยล่ะ ถ้าชอบผลงานของเขาอะนะ
<laughs> ร้อนโคตรโคตรเลยเพื่อน อ้าวโคตรร้อนอ่ะ อ้าว อ๋อโคตรร้อน โคตรร้อน จะกลายเป็นไก่แล้วนะเว้ยอ่ะโอ้ ตรงนั้นมีเงา เฮือ ไปกันเลย โง่ ฮึฮึ ฟุย ปุด <laughs> มักกี้ต้องไปซ่อมแอร์ที่บ้าน ถ้าไม่ไปซ่อมแอร์ที่บ้านแล้วก็ ฉันจะให้นายนอนนอกบ้าน มักกี้ เป่าฉันหน่อย วัด เป่าฉันหน่อย แกต้องไปซ่อมแอร์เดี๋ยวนี้ ฉันจะแจ้งตำรวจเฮ้ยเป่าให้ฉันหน่อย ฮ่า นี่นะ ว้าว ฉันเองรถไอติม โอ้ฉันว่านายต้องรอต่อคิวนะเพื่อน รองั้นเหรอ แกจะทำอะไรได้เมื่อกี้ น่าเนี่ยออกไปออกไป ยุบ ออกไปซะนี่ไงนี่ไง นี่ไง โอ้ เฮ้ย เฮ้ย คนขายไอศกรีม ฉันเองต้องการอะไรเจ้าหนู ผมต้องการไอติม ผมต้องการไอติมมากๆเลย โอเคเดี๋ยวฉันจะให้ไอติมนายอันใหญ่ๆเลยนะ ไอศกรีมของฉัน ไม่ฉันละลายเมื่อกี้อะ ไอ้พระอาทิตย์จะทนไม่ไหวแล้ว นี่แหละยัดเขากระสุนใส่ตูดแล้วก็ยิงปัง แกยิงฉันเหรอเมื่อกี้ แกยิงฉันจะยิงแก พวกเราจะตายกันหมดมอกกี้ นู่นเงา เราต้องรีบไปหาเงา <laughs> ไงมอกกี้ ปุ้ม พวกเรารอดมาได้เพราะพวกเรามีเงา